ได้ก็จะเอาลงเพชรแต่ว่า
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่าน ฮอดละพี่น้องจ๋าฮอดเฮือนสาวจ่อย ฮอดเฮือนหญิงจ่อยแล้วค่ะ เลิศเลอเปอร์เสือพี่น้องค่ะ
สบายดีพี่น้อง
สีปากมึงสีจางๆเฮ้ยมึงเตรียมจัดหนักโลดอีเหน่ามึง
เอาเต็มที่เลยพี่น้อง
เอาเต็มที่โลด มึงอย่าลืมแบ่งกูนำเด้อ
จ้าสิหายค่ะ
มื้อนี้กา ได้ของขวัญมาฝากละสาว กับหญิงจ่อยค่ะ อันเอื้อยทางสวีเดน เพิ่น ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมตตาสาวจ่อยมาเนาะ เพิ่นติดต่อมาเมื่อวานนี่เนาะเพิ่นก็โอนกระทันหันโลดพี่น้องโอ้ยดีใจแฮงพี่น้องเฮาจนเว้าบ่ออก น้อยจ่อยมึงดีใจนำกูอยู่โอ้ยอีห่ามึง
ใจพี่น้องปลื้มใจค่ะขอบเอื้อย
กูนี่ดีใจแทนมึงจนเต้นดึกๆเลยเด้ออีเหน่ามึง <laughs> ละสาวนะหัวอยู่ <laughs> มันละเซยๆอยู่ละสาวเอ้ย <laughs> เฮาน่ะดีใจนะมันละบ่ปากนำเฮาอีกขวงอันนี้
การพี่น้อง
เออทางสวีเดนเพิ่นติดต่อมาว่านี่ว่าแต่ส่งเลขบัญชีไปปุ๊บเพิ่นก็โอนมาปั๊บเฮาก็มาเอามื้อเช้านี่พี่น้อง มาเอาในบ้านเฮาแหละเพราะว่ามีบัญชีเขาเปิดรับเงินฝากเงินอันนะอยู่นะพี่น้องในบ้านเฮานะมี2-3ธนาคารพุ่นแหละ เขารับตลอดพี่น้องเอ้ยนอกจากว่าบ่มีเงินฝากมาเท่านั้นล่ะ <laughs> เขารับตลอดตีว่าน้อยโพดพุ่นแหละเนาะล่ะสาว <coughs> เพิ่นฝากมานะ 12,500 12,500เฮ้ยไปนั่งเฮียนสาวปะ12,500แล้วก็ เพิ่นให้เฮาน่ะ2,000พี่น้องเอ้ย แล้วก็ เฮาอันอิหยังเกาะ อันค่าบัญชีกะ
สวัสดีพี่น้อง
อืม
จับเดียวเสีย
อืม เสียหมองได้มันโกนมันหยัง
เนี่ยว่ามันเตะหัวซักไป
หัวซักไปเห็นกับคาขี้อยู่
ขาที่ตื่นรอ
เพิ่นฝากมา12,500แล้วก็ เพิ่นให้เฮาละ2,000อีก500นะค่า10,000ละ300เขาเจ้าถอดเอานะแล้วก็2,000น่ะก็60 บาทอีก500น่ะก็15 บาทก็เหลืออยู่ เหลือเงินอยู่เท่าไหร่เบิ่งกันเด้อ เหลืออยู่105 บาท เอ้ย125 บาท 12,125 บาท แต่ปลายมันเนี่ยเขาก็สิใส่ค่าน้ำมันพานางไปเอาของฝากอะไรเอ้ยคนสวยเอ้ยให้ขออนุญาตเด้อ
มัน
<coughs> ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อเอื้อยทางสวีเดนเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจน บ่ จะได้วะ จ้ะพี่น้องจ๋า สินั่งใส่รถค่ะพี่น้อง
น้องจาม
นี่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ดีใจนำนางเด้อพี่น้อง
ดีใจพี่น้องฮักตื่นเต้นขอบใจหลายๆเด้อ
จ้า อันนี้นะส่วนของเฮาค่ะพี่น้องค่ะ 2,125 บาทค่ะ เพราะว่าเพิ่นฝากมา 12,000 เนาะ โอ้ยล่มพี่น้องเอ้ย
ลมแห้ง
ล่มอันนี้ ให้คุณ แม่กับหญิงจอย ต่อเติมบ้านให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยให้ความฝันนางเป็นจริง
จ้า
จับเอาละสาว ดีใจดิ ดีใจอยู่อีห่ามึงโอ้ย
ดีใจค่ะ
เฮ็ดหนานะซึมๆอยู่กอกฮีดหัน
ดีใจนะพี่น้องเนาะดีใจเพราะพี่น้องก็ดีใจเหมือนกันค่ะ
ดีใจ เด้อเอ้ยเด้อขอให้เอ้ยอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย
รับรวยกว่าเก่าเด้อเอ้ยเด้อ
เฮงๆปังๆ
ทำงานก็ให้ปลอดภัยให้ร่ำรวยกว่าเก่า
นั่นแหละพี่น้อง
จ้า
บ่ให้เจ็บบ่ให้โซเด้อให้จนอยู่ที่นานๆแม่
บ่ให้เจ็บบ่ให้สู้ให้อยู่ ด้นๆว่าซั่น
อยู่โดนๆอยู่นานๆ
ให้ถึกเลข6โต9โตเว้ยเอา
หกเลขหกตัวเก้าตัว
9โตแสนนี่ อีกวงมึงก็มา เฮาก็บ่จักว่าเลขมันมีจักโต6โตอะไรนะ
โอ้โห
อ้ายอย่ากลัวเด้ นี่ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นค่า
ถึกเลขอะ
น้ำใจของเพิ่นเนาะที่เมตตาเฮา
ถือสัก
หกโต
3-4 หมื่นพี่น้อง
2,000ถึกเลขก็ 3-4 หมื่นถึก
แม่
ด้านเป็นแสน
เป็นล้านพุ่นเอายัง 3-4 หมื่นหานี่
เป็นล้านพี่น้องแม่น้องเอาผิด ให้เป็นล้าน500 ล้านก็ได้
500 ล้านก็ได้
แม่น
นั่นแหละ
แอน
จังสิได้เบิ่งแยงเฮาไปนำเลยเนาะ
ฮักก็ดีใจพี่น้องแม่น
ดีใจอะพี่น้องเอ้ย
ให้อยู่ในน้ำให้เจ็บให้เชี่ยวไม่ปวดเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยดีใจ บ่จักเขาเนี่ยสิเว้าพี่น้องเอ้ยดีใจแฮงตื่นเต้นแฮง
แม่ดีใจฮักก็ดีใจครับ
มีแต่ขอบบุญขอบคุณนั่นแหละแล้วก็คำอวยพรนี่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮาก็สิเฮ็ด
ฮักก็
คลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ
บ่ลืมคุณค่ะ
บ่ลืมบุญลืมคุณเอื้อยๆอ้ายๆ
แม่เอ้ยน้องแม่
ที่เคยช่วยเฮามาเนาะจ่อยเนาะ
แม่แม่แม่นฮักก็บ่ลืมคุณค่ะ
จ้าแล้วก็ บ่ลืมบุญลืมคุณคนที่สร้างเฮามาหั้นแหละเอ้ยคนที่เมตตาเฮาหั้นแหละ
แม่ แม่ แม่เมตตาเฮาช่วยเฮาเหลือเฮา
จ้าพี่น้องจ้าเฮ้ยธงเพิ่นนี่พี่น้อง
เธอให้แล้ว
ธงเพิ่นนี่พี่น้องค่ะธงไผเอาให้
เธอให้
โอ้เพิ่นให้แม่เพิ่นพายใช้เงิน
แต่ที่ละ
มึงล้างหน้าอยู่คือบ่หน้าจืดแท้อีห่ามึง
ลาเรียบร้อยเฮ้ยละแต่เด็กๆเพิ่ง
ล้างแต่เด็กๆพุ่น
หน้าบ่ได้แตกพี่น้อยมีหน้าท่า
อันนี้ใส่ให้น้องสาวเพิ่นน้องสาวลูกสร้างพี่น้องเอ้ยหลาน
ลาน
มาจับกล้องให้สิเข้าอยู่บ่
ท้องเนี่ยพี่น้อง
ผู้สาวเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่
ลูกสาวหลานละสาวแม่นบ่ลูกสาวหลานเอื้อยของเจ้าบ่
บุญมาหลานชาย
บุญมาหลานชายผู้เฮ็ดอันนี้นะ ข้าน่ะอยู่น้องชิโน่บ้านแม่น้องคอมผู้พี่น้อง
อยู่สิไล
อยู่ศรีวิไลบ่
จ้า
คือว่าอยู่น้องชิโน่บางหั่นน่ะ
เขา
เออย้ายไปอยู่ศรีวิไลแหละ ของปีนะเฮาเห็นเขาอยู่อัน
เฮ้ยมาไล่
ที่ไร
เฮ้ยมาไล่แหกกันยายเฮ้ยหลังเนี่ยแหกกันยาย ประกอบสองสั้น
ผู้สาวสำน้อย
สองคนนะ
ชาวลี่ชาวกี้
แล้วกินข้าวเช้าแล้วนี่นะ กินกับหยัง
ร้อย
แกงขี้เหล็ก
โอ้มันก็แซ่บแล้ว
ปลาได้ปลาตื้ออันเนาะอันน้องเลย
น้องไผ
น้องเคยละเลยสอนเมื่อนะ
บ่
เออ ครับปอนตัวไหน
ตอนเพลนได้ยังสุสานกินนะ
รับเท่าดิ
ลาบเท่า
เอาคณะซ้ำคืนนะ
ลาบเลย
ละแล้ว
ใส่ตู้เมียน
เออ
ก็แซ่บอยู่ดอก
จะนั่นแหละ
พอกินอยู่
เขากินอยู่ฮะขอบใจหลายๆนะ โหมาบ้านนี่ติดแล้วเลยโหสร้างนี่เก่งเนาะ สร้างคือเก่งแท้สร้าง ฮะ เออ เอออีจอยอีจอยเอาเงิน100นี่อันไปซื้อเอ็มร้อยมาให้กับเจ้าเด้อ กินอยู่บ่สร้างเอ็มร้อยนะเด้อพี่น้องเงินเฮาอันต่อ125 บาทเลย ซื้อเอ็มร้อยมาให้อีร้อยสิกินหยังร้อย บ่ร้อย กินนมบ่ มานั่งสิกินนมบ่ ฮะ กินนมหรือกินหยังให้อีจอยไปซื้อมา
จะได้ซื้อให้
อิหยังก็ได้เจ้านะเอาเอ็มร้อยเนาะไอ้ คนละขวดเนาะ เด้พี่น้องเงิน100โตปลายมันนั่น125 บาท ไปซื้อเอ็มร้อยสองขวดแล้วก็นมมาให้อีนางขวดหนึ่งแล้วก็เหลือหันสิใส่น้ำมันพามึงไปเอาอีหามึง พามึงไปเอาของ พูดเล่นแล้ว เทียงเอา33,000เด้อหา100นะ เขาหายจะ32,000กีบ31ลังเถือกะ เบิ่งให้กำลังใจสั่งกับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแม่น
แม่นหั่นแหละ <laughs> ต้องสั่งกับพี่น้องตัวเองเนาะ
กำลังใจเลย
เออมื้อนี้นะเทค้านบ่อ้าย
บ่จะตั้งบ่แก้วไปเลยกอกไปเลยตอนนี้
เออ
ให้มันพุ่งอะไรเลย
อืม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 
ผมขอบใจหลายยังให้กำลังใจสั่ง
ก็แม่นแหล้วเนาะ <laughs> คันมีก็ได้กิน ตามมันแหละ สั่งสิบ่ไหวเลยว่าซั่นได้กินแล้วก็หันแห้งตึงตังแล้วเนาะบัดนี้เนาะสิบ่กินข้าวเพลนบ่แล้ว <coughs> ได้อาหารสั่งตอนเที่ยงนะโอ้ยไปตาสิรอดอยู่บ่มักโม่กับลาบเท่าว่าซั่น ป๊าดมีหมากกระทันอีกเฮาซิมหน่อยเด้อ
เอาแหละ
มาใช้หมากทันต้นนี่
จังหวะจะไปเก็บมา
บ่ได้มีหนอน
เอาไปแล้วไปก่อนโอ้ยสุดท้ายแท้
ต้ม ลืมให้ชื่อมาหาละซาวนำ เดี๋ยวใส่มันไปใหม่
เอาเปียกมันเฮ้ย
ละซาวแล้วก็กินนมเหมือนกัน บ่ได้เอาดอกหำ <coughs> มื้อนี้เพิ่นสิติดลูกแก้วว่าซั่น อันหยังนะ ฮะ มาเจ้าไอ้แหน่ ไปเฮ็ดหยังตบมือ ตรงได้นี่ โอ้ย หมุนออมหยอบ ลูกสาวสั่งก็เป็นตาแพงแต่ได้หน้าหักอะไร ตัวซื้อหยังก่อนนะ ลิ หมุนคักหมุนแน่โอ้ยจักเห็นได้หน้าจอเพิ่น ใครดอกอันสร้างเฮ็ดเฮือนสิแล้วแล้วแหละไปออกให้ลูกสาวใหม่เด้อ <laughs> เหมือนไปซื้อเอ็มร้อยไปซื้ออยู่น้องละเคียนผู้บ่วะ
เฮ็ดงานว่า ซื้อโทรศัพท์เลย
<laughs> ใครแต่ห่านค่าใกล้พี่น้อง เอิ้นให้นางกลับไปซื้อมาให้แม่นางอีกขวดหนึ่ง <coughs> แล้วเรือจังใส่น้ำมันพานางลงไปเอาของฝากพี่น้องเอ้ยอยู่พุ่นละใกล้ๆพุ่นละ ประมาณ10 กว่ากิโล ขี่รถผ่านป่าผ่านดงไปพุ่นละพี่น้องสิไปทางลัดกับนาง ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อขอบคุณแหละขอบคุณอีกเนาะ ที่เมตตาน้องๆ พรได้ดีๆ พรได้อันประเสริฐเดินล่ำให้ขึ้นหาเอื้อยเด้อเอื้อยเด้อ ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจน เหลือเท่าใดเด้เงินกู100มึงใส่เงินเป็นอยู่บ่เฮ้ย คันนางไปซื้ออยู่ปากซองนะนางซื้อใบแสนกีบนางบ่ได้ถาเงินทอนเด้อ คันแม่ค้าบ่เอิ้นน้ำลังก็แม่นบ่ได้เงินทอน <laughs> โอ้ยมึงดูเอานมน่ะสิเอากล่องใหญ่ก็บ่เอา
ตามกัน
โอ้ย อีเน่ามึงเอ้ย
ใครเอิญ ใครเอาเข้าสุดของเอ็มวะ
100เหลือเท่าไหร่ไหนดูซิ ผูเอาไปให้อ้ายผู้นมเนาะให้อีนางกับตาสาว100เหลืออยู่ 18,000กับประมาณ65 บาท พอดีค่าน้ำมันเฮากินแล้วเด้อมันสิเช้าเย็น
เหลืออยู่หมื่นกว่า100เหลืออยู่หมื่น
ขอบใจหลายๆเด้อจะดีมีแฮงเด้อ
จ้าสาธุ <coughs>
ลองเสียงมึงแล้ว
มึงน่ะบ่ต้องแดกห่ามึง <laughs>
อืม
เออคือนั่งเสียจนแปลนเฮ้ยเฮ้ยมักทันนะหั่นน่ะต้นใด
โอ้ยเอาในครอบหมูนะหมูบอยนะ
แซ่บแม่
สมครบสมเองว่ะ
อันสมกูแซ่บกูมักมันบ่มีหนอนเวลาเรากัดเข้าไปน่ะ
แม่ละเออ
อืม
อย่าว่า
อืม มันบ่มีหนอน
เขา เขาดีได้อีกกันมา
อืมกูกินคำหนึ่งเฮ้ยแซ่บ
อืม
นี่นะ
<coughs> ไปสิพาสาวจ่อยไปต่อบัดนี้พี่น้อง <coughs> เฮ้ย มึงสิเมื่อกินนั่นแกงหน่อไม้นำกูอยู่
เมื่อ
เมื่อ หน่อไม้ให้เอิ้นซื้อมาโลหนึ่งพู้น
ในเพื่อน
โล 60 บาทเออก็มันซื้อมามันก็มา
อืม
ซื้อเครื่องเขาสิเฮ็ดอันนั้นเขาห้องนอนเขา
อืม
ป่าบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มาทั้ง
ลาแหละคลิปหน้าพ้อกันใหม่
บาย บาย
อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเฮงๆรวยๆหมานๆเป้งๆเป้งๆปังๆถูกเลข
แม่ ให้รอบกว่าเก่าพี่น้อง ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
ห้วยมันสิสิ้นเดือนแล้วได้นี่พี่น้องมันสิอั่น วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนี่ก็เลขออกได้พี่น้องไผได้ตัวดีๆก็ทักมาบอกหน่อยเด้อ ทักมาบอกก็ซื้อบ่หลายดอกเงินบ่หลายพี่น้องฮู้ละ5 บาท10 บาท บาทนี่ก็อันแหละพี่น้องเอ้ย นางก็สิได้ใส่อยู่ดอกกีบอันนี้นะพี่น้องพังเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่างบอิหยังมันก็แพงคุมื้อนี่นะพี่น้องเอ้ยอิหยังอิหยังมันก็แพง
แม่
ประมาณ5,000
เอาหยัง
บานประตู
บานประตูเอามาแล้วบ่
บ่
ไปถาม
ครับมึง
เออไปถามเบิ่ง
ไม่เงินนะ
กีบหน้าต่างกับกีบบานใหญ่มันน่ะบ่ รวมหมดน่ะ5,000
บ่ เริ่มหนึ่ง ยืน
อิหยังก็
กีบหนึ่งนะ
กีบหนึ่งน่ะ5,000พู้
ยืน5,000หมื่นเสียด้วยโอ้ย
เออก็แม่นแล้วประตูไม้ทางหน้ามันสิแพงอยู่แล้วคือว่าหั้นแหละของปลอมบักใหญ่นี่ มันประตูไม้มันแพง
บอกว่าพันไม่ มันกิน
คันกีบอันนี้ก็สิประมาณกีบละ300-400นี่นะพี่น้อง
ก็แล้ว
กีบหนึ่งน่ะบ่อ้ายฮอดบ่กีบหนึ่งอันนี้นี่ จักร้อย
50ก็มี
350มันจักฮู้อันนี้น่ะ
หก
สาม
บ่รวมหมดน่ะจักฮู้
ว้าย
เก้า
นับเบิ่งแล้วเราให้เห็นเนี่ย
อันนี้ก็สาม เก้า เก้า ทางนั้นก็เก้าพู้10กว่าฮู้ ก็บานใหญ่มันอีก
8 กีบ
เออ18กีบกีบละ350 400ลงมาโลดพี่น้องไล่ไว้400ลงมาเลย
มัน400
<coughs>
มันก็ตามไล่ของมันอีก
ตามลายแพงลายบ่แพงเนาะ อืม
แต่ก็มีไม้อีกไม้แดงบ่ไม้จิกบ่ไม้ดูบ่ก็อย่างนั้นมันก็ราคาต่าง
เออมีลายไม้อีกเนาะ
ด้วย
แม่นๆๆคันไม้ดีมันก็สิแพงคือว่าแหละไม้ดู่ ไม้จิกไม้แดง หมุนแอมแยบ
เออโอ้ย
ไปบัดนี้พี่น้องลาเลยเด้อขอบคุณหลายๆ สบายดีพี่น้องเอ้ยเว้าจากับช่างน่ะกับน้าสาวพี่น้องเอ้ยพู้นนั่งใส่แหละ นั่งตะหมอบใส่แหละ